ปะ
ฮะ
นะคะแล้วหลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ย เราเนี่ย เรายังต้องเขาเรียกว่ากระตุ้นซ้ำนะคะเขาเรียกว่ามีเอ่อ maintenance อ่าที่ย่าฟังมาซึ่งปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไป search ข้อมูลเรื่องของการฉีดสเต็มเซลล์แต่เราก็ทราบว่าเอ่อการฉีดสเต็มเซลล์ สเต็มเซลล์เนี่ยมีมากมายหลายหลายหลายแบบใช่ไหมคะจะเพื่อเรื่องของความงามหรือจะเพื่อเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูเอ่อความเสื่อมของร่างกายในปัญหาเฉพาะจุดเฉพาะจุดใช่ไหมคะ โอ้โหมันฟังแล้วแบบโอ้โหวันนี้นะคะใครที่ใครที่ผูเรายินดีกับคนที่มีทุนนะคะที่มีปัจจัยที่สามารถจะกระตุ้นสเต็มเซลล์ในร่างกายได้นะคะแต่วันนี้ค่ะ เพียงแค่คุณใช้เทคโนโลยีนะคะบนแผ่นกดจุดนะคะที่เรียกว่านาโนคริสตัลนะคะหลักการทำงานมันให้คุณสมบัติประสิทธิภาพนะคะ อยู่ในระดับเขาเรียกว่าเทคโนโลยีอันทรงพลังนะคะประโยคนี้ดรเดวิดบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทรงพลังเรียกว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของวิทยาศาสตร์นะเพราะว่า ประสิทธิภาพ จะบอกว่าเทียบเท่าหรือเสมอเหมือนกับการฉีดสเต็มเซลล์ก็เป็นได้แต่เราไม่เคลมเรื่องนั้นนะคะแต่ว่าผลลัพธ์อย่างที่เราทราบมาแล้ววันนี้การทำงานของแผ่นนาโนคริสตัลนะง่ายๆ หลักการเนี่ยมันเป็นการทำงานเหมือนกับ เขาเรียกว่าการใช้การบำบัดด้วยคลื่นแสงและอย่างที่เรารู้กันมันเป็นคลื่นแสงจากตัวเรานั่นเองเป็นคลื่นความร้อนแสงอินฟราเรดจากตัวเราที่เรามีนะคะและด้วยคุณสมบัติของนาโนคริสตัลซึ่งเป็นแผ่นที่อยู่ในรูปของเอ่อผึกเอ่อเขาเรียกว่าคริสตัลนาโนทำหน้าที่คล้ายกระจกนะคะแล้วสามารถที่จะสะท้อนคลื่นความร้อนอินฟราเรดของเราเนี่ยกลับไปสู่ร่างกายและทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาชีวเคมีนะคะแล้วเกิดการสร้างสารที่เรียกว่า copper peptide ซึ่งสารตัวนี้เป็นสารที่ปกติในร่างกายของมนุษย์มีอยู่แล้วในวัยหนุ่มสาวนะคะแล้วมันก็จะลดน้อยถอยลงในการผลิตเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ของชาวอเมริกาเราเราพูดกันมาหลายรอบนะคะคือถ้าถ้าท่านเก่าก็ฟังซ้ำเราก็จะได้เข้าใจแต่ถ้าเกิดเป็นท่านใหม่นะก็อาจจะเออเป็นข้อมูลใหม่นะคะดรลอเรนพิคาสเป็นนักชีววิทยาเป็นคุณหมอโรคหัวใจของอเมริกานะคะท่านก็เออสงสัย กับคนไข้ของท่านที่ท่านผ่าตัดหัวใจอยู่ตลอดเวลาว่าคนสูงอายุทำไมเออป่วยอัตราการป่วยของโรคหัวใจเนี่ยมีเยอะมีมากต่างจากเอ่อคนในวัยกระวัยหนุ่มสาววัยอายุเอ่อเขาเรียกวัยวัยหนุ่มสาวนะคะก็มีการเอ่อตรวจหาสารสำคัญก็ตรวจว่าพบในพลาสมาเนี่ยเรามีสารนะคะที่องค์ประกอบหนึ่งที่เรียกว่า Copper Peptide นั่นเองนะคะท่านก็มีการทดลองต่อยอดโดยเอาเซลล์ตับก็ทดลองว่าเอ๊ะมันมีผลสัมพันธ์จริงหรือไม่อ่าก็ก็เป็นหลักการนะคะก็มีการเอาเซลล์ตับของคนสูงอายุที่มีปัญหาความเสื่อมแล้วในวัยเจ็ดสิบเห็นไหมเจ็ดสิบเนี่ยเออถือว่าเอ่อถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็ง่อมนะคะ <laughs> ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นวิวัฒนาการที่ดีเราทุกคนเจ็ดสิบก็ยังแข็งแรงนะคะเราก็ยังสามารถเอ่อถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนสมัยวัยห้าสิบเมื่อก่อนนะคะวัยเจ็ดสิบเนี่ยก็ยังถือว่าแข็งแรงนะคะช่วยเหลือตัวเองได้ดีแต่นะคะในงานวิจัยเนี่ยค่ะท่านก็เอาเซลล์ตับของคนอายุเจ็ดสิบที่มีปัญหาความเสื่อมแล้วเนี่ยไปเพาะเลี้ยงใน ในเลือดของคนอายุยี่สิบนะคะซึ่งเป็นคนที่รุ่นกลางคนหนุ่มสาวที่บอกว่ามี copper peptide เยอะมากนะคะผลปรากฏว่าเซลล์ตับที่เสื่อมไปแล้วเนี่ย ย้อนกลับมาเป็นเซลล์ตับนะคะเท่ากับ เอ่ออะไรนะคะ เอ่อไอตัว แหล่งที่เราไปเพาะก็คือเลือดพลาสมาของคนอายุยี่สิบกลายเป็นเซลล์ตับอายุยี่สิบนี่คือจุดเริ่มต้นและหลังจากนั้นก็มีการต่อยอดศึกษาวิจัยนะคะเอ่อสร้างตั้งสมมติฐานนู่นนี่นั่นก็พบว่า เอ่อ copper peptide เนี่ยค่ะ มีผลในการทำให้ยีนหรือจีโนมในร่างกายของเราเนี่ยย้อนกลับมาได้ ถึงหนึ่งในสามของยีนปกติในร่างกายที่เราอยู่ในสภาวะความเสื่อมไปแล้วนะคะและเมื่อเกิดการเอ่อเขาเรียกว่าแบ่งตัวใหม่ เซลล์นั้นก็จะเกิดการแบ่งตัวที่อ่อนเยาว์มากขึ้นนะคะ เราจึงพบว่าทำไมเมื่อเราใช้แผ่นกดจุดนาโนคริสตัลแปะบนร่างกายไปแล้วทุกๆวันทุกๆวินาทีแล้วเกิดสาร copper peptide ในร่างกายแล้วเนี่ยเราจะพบว่าผิวพรรณนะคะเราดูอ่อนเยาว์นะคะ อวัยวะหรือว่าพละกำลังที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราเราดูเหมือนเราย้อนกลับไปได้เนี่ย ภายในเดือนสองเดือนเนี่ยมันทำไมรู้สึกอุ๊ยเรารู้สึกเราย้อนกลับไปได้เป็นกลายเป็นห้าปีสิบปีประมาณนั้นใช่ไหมคะแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอีกก็คืองานวิจัยบอกว่า นอกจากว่าจะมีการย้อนกลับ reset ยีนแล้วเนี่ยเขายังมีผลในการสัมพันธ์กับเซลล์เซลล์ต้นกำเนิดนะคะ เมื่อเซลล์ใดในงานวิจัยบอกเมื่อเซลล์ใดที่สัมผัสนะคะกับตัว copper peptide จะทำให้เซลล์นั้นมีประสิทธิภาพของการทำงานเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือเอ่อหลักการสรุปก็คือมันมีผลต่อการกระตุ้นสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราที่หยุดทำงานไปแล้วอันนี้คือเป็นเป็นงานวิจัยที่ฮือฮานะคะผู้เชี่ยวชาญคุณหมอที่สนใจในเรื่องของเอ่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ทางเลือกใหม่นะคะที่เอ่อเข้ามาเกี่ยวข้องหรือในกระบวนการของการเอ่อเขาเรียกว่าการทำอย่างไรที่เราจะดูแล ร่างกายของมนุษย์โดยที่ไม่ต้องใช้เคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็เป็นที่สนใจนะคะ แล้วดรเดวิดก็ต่อยอด จากงานวิจัยตรงนี้ที่ท่านได้ศึกษานะคะ ท่านบอกว่าท่านอ่าน paper เยอะมาก ท่านศึกษาข้อมูลมากมาย และท่านก็เป็นคนที่รัก รักในเรื่องของการแพทย์แผนตะวันออกก็คือทางการแพทย์แผนจีน แล้วก็เรียนเรื่องของการฝังเข็มมา ยี่สิบ ปีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หลักการเรื่องของ phototherapy ที่เรื่องของการใช้คลื่นแสงแห่งการบำบัด มันก็เป็นจิ๊กซอว์ที่มาผสมผสานนะคะ แล้วท่านก็สามารถทำสำเร็จในการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างสาร copper peptide ได้ผ่านขบวนการ การเขาเรียกว่าการกระตุ้น การกดจุด ตามเส้นเมริเดียนบนร่างกาย โดยไม่ต้องใช้เข็มนะคะ ท่านเปลี่ยนจากเข็มเป็นแผ่นกดจุดนะคะ แล้วแล้วแล้วเป็นยังไงคะมันหนึ่งเราไม่ต้องเจ็บตัวใช่ไหมคะ
พึ่งพาคนอื่น ใช่ไหมคะ
แล้วประสิทธิประสิทธิภาพผลลัพธ์มันเกิดผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ เพราะว่างานวิจัยบอกมาเลยว่าเมื่อเราแปะไปแล้วมีการตรวจเลือดนะคะ ก่อนและหลังของการที่จะใช้แผ่นแปะเนี่ย มันพบเรื่องของการเพิ่มขึ้นของสาร copper peptide เป็นจริงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ อันนี้ก็คือภาษาของทางทางทางการทดงานวิจัยอะค่ะนะคะ ตอนนี้มาพูดถึงว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านบอกว่าวันนี้ทำไมเราถึงบอกว่าเทคโนโลยีของเอ่อ LifeWave เทคโนโลยีของแผ่นกดจุดนาโนคริสตัลเป็นเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่อยู่ในระดับแนวหน้าของของทางการวิทยาศาสตร์นะคะ และที่สำคัญนะคะเขาช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในขบวนการของเอ่อปกติ เอ่อการอักเสบของร่างกายเนี่ยเมื่อเมื่อเรามีการใช้สเต็มเซลล์เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไปช่วยเรื่องของการลดการอักเสบได้ได้มากเอ่อได้ลดลงเพิ่มขึ้น สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่มันเอ่อร่างกาย recovery ก็คือฟื้นฟูตัวเองจากสเต็มเซลล์ที่มีอยู่แล้ว แต่นี้มันการอักเสบที่มันมีขึ้นมันลดลงไปอีกคือมันดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะการอักเสบที่มันเกิดคือคำว่าลดคือมันหายเร็วขึ้นนั่นเองนะคะนี่ท่านบอกว่าขบวนการการอักเสบนะคะที่มันเกิดช่วยลดเนี่ยมันเกิดอย่างไรมันเกิดจากการส่งสัญญาณจาก copper peptide ที่เรามีอยู่ในร่างกายเนี่ยแล้วมันส่งสัญญาณให้สเต็มเซลล์ในร่างกายเนี่ยรับรู้เมื่อเกิดการบาดเจ็บหรือการอักเสบมันก็จะดึงดูดสเต็มเซลล์ไปตามจุดนั้นๆเมื่อกี้ที่พี่อ้อเล่าที่ที่อธิบายเรื่องที่คุณอาจารย์ทิติพรพูดว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมการทำงานเนี่ยทำไม ศีรษะที่โนจากการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะมันยุบหายเร็วเพราะว่าเมื่อมันเกิดปัญหา emergency หรือเกิดปัญหาที่เรียกว่าคำว่า emergency คือเกิดอุบัติเหตุทันทีทันใดแล้วร่างกายของเราอ่ะมันเป็นอัตโนมัติใช่ไหมคะมันย่อมเอ่อส่งสัญญาณ ให้ ร่างกายรับรู้ว่าเนี่ยมันเกิดความซีเรียสแล้วมันเกิดปัญหาเขาก็จะส่งสัญญาณไปที่สเต็มเซลล์แล้วก็ทำให้สเต็มเซลล์อะวิ่งไปสู่แหล่ง เกิดการอักเสบตรงนั้นหรือบาดเจ็บตรงนั้นและ ดรเดวิดบอกว่าถ้าวันนี้เราเป็นคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวปริมาณสเต็มเซลล์ในร่างกายเรามีเยอะมากพอนะคะมันไม่เป็นอะไรเลยเราสามารถเข้าไปฟื้นฟูซ่อมแซมเอ่อเอ่อตัวบริเวณที่อักเสบได้เร็วขึ้นแต่ ถ้าเราอยู่ในวัยที่สูงอายุเกิดอะไรขึ้นคะเรารู้อยู่แล้วว่าปริมาณสเต็มเซลล์ในร่างกายจะลดน้อยลงเมื่อเราอายุ สามสิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราอายุ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นเนี่ยมันมันเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายอันนี้คือเป็นที่มาว่าทำไม การหายของปัญหาความเสื่อมหรือการเกิดภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันเช่นเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะบาดแผลฟกช้ำดำเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหายช้าในคนสูงอายุนั่นเองมันเป็นเพราะว่าเรามีปริมาณของ copper เอ่อตัวสเต็มเซลล์ในร่างกายน้อยและก็ copper peptide น้อยด้วยมันเป็นความสัมพันธ์กันใช่ไหมคะว่าถ้าเรามี copper peptide เยอะสเต็มเซลล์ในร่างกายเราก็จะมีเยอะนี่คือเป็นที่มาว่าเราทำไมถึงจำเป็นต้องใช้แผ่นกดจุดนาโนคริสตัล แปะบนร่างกายของเรานะคะทุกๆวันเพราะว่าการเพิ่มขึ้นของ copper peptide มีประสิทธิภาพมีประโยชน์มากมายที่เรารับรู้กันนะคะทีนี้ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ย่าอยากพูดท่านพูดถึง เรื่องของช่วงภาวะโควิดที่ผ่านมานะคะท่านก็เล่าว่าคือมีคำถามนะคะว่าเอ่อ เอ่อในสมัยก่อนช่วงประมาณที่ยุคโควิดช่วงแรกอะค่ะมันก็เป็นช่วงที่เริ่มเกิดขึ้นใช่ไหมคะท่านก็พยายามที่จะรณรงค์ให้คนรู้จักนะคะเรื่องของการใช้ ทองแดงเพิ่มขึ้นเพื่อเพราะว่า ทองแดงเนี่ยมีมีฤทธิ์ในเรื่องของการเพิ่มภูมิใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เอ่อการจริงๆน่ะถ้าเราถ้าท่านแนะนำแผ่นเอ่อนาโนคริสตัลอ่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากมายนะคะ ท่านบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่กำลังเผชิญกับภาวะความเครียดจากเอ่อภาวะของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลงแล้วก็ทำให้อายุขัยของคนที่กำลังอยู่ในภาวะเหล่านั้นเนี่ยมัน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 สั้นลงอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นเขาบอกวิธีที่เราจะสู้กับความเครียด แล้วทำให้เอ่อร่างกายเราสงบสติอารมณ์ได้ดีและทำให้เพิ่มภูมิเอ่อภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็คือการเสริมด้วยเอ่อ Copper คือทองแดง ท่านก็แนะนำว่าให้กินทองแดง glycinate นะคะประมาณ สองจุดห้า มิลลิกรัม ซึ่งจริงๆท่านบอกว่า เราจะพบว่าหลังจากที่คุณมีปริมาณของตัว copper glycinate copper มีธาตุทองแดงในร่างกายเพิ่มขึ้นเนี่ย การติดเชื้อจะน้อยลง หรือถ้าเราเกิดการติดเชื้อมันจะไม่รุนแรง อันนี้คือสิ่งที่ท่านย้ำนะคะ ที่ย่าเออก็อยากเออโน้ตเอามาเพื่อส่งต่อว่าเออมันมันเป็นผลแล้ววันนี้ท่านก็ย้ำว่าถ้าเราใช้แผ่นกดจุดนาโนคริสตัล คุณจะได้รับภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะอย่างที่บอกมาแล้ว และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ย่าอยากจะบอกก็เรื่องของมีคำถามจากคุณหมอนะคะที่เขาเอ่อท่านเข้ามาพูดคุยในรายการหลายท่านนะส่งคำถามเข้ามาคำถามที่เอ่อย่าเอ่อนำมาแบ่งปันก็คือเป็นคำถามเกี่ยวกับแผ่นกดจุดนาโนคริสตัลก็ถามว่าแล้วตัว X สามสิบเก้า หรือแผ่นนาโนคริสตัลเนี่ยค่ะมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอย่างไรนะคะท่านบอกจริงๆแล้วเนี่ย ในวงการเอ่อระบบของเอ่อระบบการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ย ก็จะมีในช่วงที่เรามาพูดว่าสินค้าของเราเนี่ยมันมีผลเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยค่ะ เอฟ ดี เอ จะออกจดหมายมาเตือนนะคะเยอะเลยโดยเฉพาะยกท่านก็ยกตัวอย่างนะคะบริษัทน้ำมันหอมระเหยนะคะที่มาเคลมเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันมีการเตือนจาก เอฟ ดี เอ ถึง สิบสี่ ครั้งเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ย่ามาพูดเนี่ยอเมริกา ยังออกจดหมายเตือนบริษัทที่ เคลม overclaim นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเมืองไทยเราได้อย.มาในรูปของแผ่นกดจุดเพื่อผ่อนคลายดังนั้นสิ่งที่เราควรจะพึงระมัดระวังเพราะเราเป็นแผ่นกดจุดเพื่อผ่อนคลายแต่ผลลัพธ์ของเขาเมื่อ เอ่อเราแผดหรือเราแปะบนจุดสำคัญบนร่างกายเราได้ copper peptide แล้วประสิทธิภาพของ copper peptide มีผลเราต้องพูดว่า copper peptide มีผลในช่วยเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบนะคะลดการอักเสบในร่างกายและเพิ่มสมรรถนะของการทำงานให้พลังงานนะคะเราก็ต้องพูดเคลมในเรื่องของการปรับ balance ความสมดุลของร่างกายนะคะและตราบใดก็ตามที่ร่างกายของเรามีความสมดุลนะคะการสมดุลหมายถึงอะไรก็อย่างที่บอกระบบการทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนะคะระบบการเอ่อการสั่งการในร่างกายสมองนะคะสั่งการได้ปกตินะคะระบบ neurotransmitter การสื่อสารระบบประสาทระบบของเอ่ออะไรระบบการย่อยอาหารอะไรเงี้ยมันเป็นปกติมันสมบูรณ์ระบบการนอนฟังก์ชันการนอนทุกอย่างมันกลับมา balance นะคะมันก็จะเกิดสมรรถนะของร่างกายเกิดขึ้นนะคะซึ่งในงานวิจัยก็บอกว่าแผ่นนะคะแผ่นของนาโนคริสตัลเนี่ยดรเมลินดาคอนเนอร์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่มีความรู้ความสามารถและเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังซึ่งได้รางวัลนักวิทยาศาสตร์เอ่อ อะไรเขาเรียกว่า Science of the Year นะคะเอ่อปี สองพันยี่สิบ นะคะท่านบอกเลยว่าจากงานวิจัยว่าแผ่นนาโนคริสตัลเนี่ยสามารถปรับปรุงคุณภาพของลำไส้นะคะและตอบสนองต่อระบบภูมิคุ้มกันโรคเป็นอย่างดีนะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าการถ้าเรามีระบบของการทำงานของฟังก์ชันลำไส้ที่ดีมันมันส่งผลถึงมันเหมือนเป็นสมองส่วนที่สองของร่างกายเราใช่ไหมคะระบบ ลำไส้ทำงานเป็นอย่างไรลำไส้ก็คือการที่เราทำงานลำไส้มันมีการทำงานได้ได้ดีลำไส้เล็กลำลำไส้ใหญ่มันประสานกันใช่ไหมคะเรามีการขับถ่ายที่ปกติเรามีการเอ่ออะไรขับเคลื่อนนะคะมีการบีบรัดตัวได้ดีนะคะเอ่อมีแบคทีเรียที่ไม่มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของเอ่อคุณภาพของลำไส้ ของเรานะคะและ เขาบอกว่าเมื่อภูมิคุ้มกันของเรานะทำไมมันถึงดีเขาบอกเมื่อภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยถูกทำลายและเพราะว่าการส่งสัญญาณของเซลล์จากความการสื่อสารภายในเซลล์เนี่ยและเกิดการเหนี่ยวนำสัญญาณของเซลล์เนี่ยหรือระบบเอฟเฟกต์ของการส่งสัญญาณซึ่งนำไปสู่ความผิดปกติของเอ่อความภูมิต้านทานของเราที่ผิดปกติเหล่านี้มันแสดงมันจะโชว์ออกเช่นถ้าเรามีการผิดปกติของการเอ่อการสื่อสารหรือการเอ่อภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาบอกว่ามันจะโชว์ในเรื่องของเราจะเห็นในภาวะของคนที่เป็นโรคพวกเกี่ยวกับพวกข้อพวกข้ออักเสบใช่ไหมคะพวก arthritis พวกเกาต์รูมาตอยด์อย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเราสามารถปรับปรุงนะคะเรื่องของการการทำงานของเซลล์การสื่อสารดังนั้นท่านบอกว่าเมื่อเราเขาเรียกว่าเป็นการสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากผลลัพธ์ที่มันจะได้ก็คือ ถ้าเราปรับปรุงการทำงานของไมโตคอนเดรียนะคะให้มีประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้นนะคะแล้วส่งสัญญาณต่างๆไปต่อเซลล์ระหว่างเซลล์ต่อเซลล์เนี่ยนะคะมันได้ดีขึ้นมันจะทำให้ประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะท่านบอกว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจาก การปรับเปลี่ยนยีนของเรานั่นเองคือท่านใช้ภาษาว่า modulate ของยีนนะคะสิ่งนี้ นำไปสู่การปรับปรุงการตอบสนองต่อ เอ่อภูมิคุ้มกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือมันทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นดีขึ้นและที่สำคัญมันเกิดจากการที่เรามี copper peptide เพิ่มขึ้นในร่างกายของเรานั่นเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่เอ่อที่เอ่อฟังมาแล้วก็อยากจะให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องใช้แผ่นนาโนคริสตัลบนร่างกายของเราทุกๆวันเพราะแผ่นนี้การทำงานของเขาง่ายมากเราไม่ต้องเอ่อมีเคมีหรือมีสารปนเปื้อนใดๆเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมคะมันเป็นการกระตุ้นการทำงานโดยใช้พลังของเอ่อ คลื่นแสงนะคะอย่างที่บอกเหมือนเราทุกเช้าเราไปเดินตากแดดในช่วงเช้าใช่ไหมคะ ช่วงเช้าจะเป็นช่วงของแสงแดดที่มีคลื่นความถี่ต่ำ ใช่ไหมคะร่างกายก็จะเกิดการรับแสงพระอาทิตย์แล้วก็เกิดการส่งสัญญาณให้ ร่างกายผลิตวิตามินดีนะคะมันแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเกิดขึ้นแต่ถ้าเราอะตากแดดในช่วงบ่ายซึ่งมีคลื่นความถี่ที่สูงมีความร้อนที่มากขึ้นความถี่มันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะร่างกายจะไม่เกิดการสร้างวิตามินดีแต่จะสร้างเมลานินเม็ดสีขึ้นมาแทนเพื่อปกป้องแสงที่จะมาทำลายผิวของเรานั่นเองนะคะอันนี้ค่ะเป็นหลักการทำงานเช่นเดียวกันกับแผ่นนาโนคริสตัลนะคะที่สามารถทำให้ร่างกายสร้าง copper peptide ได้นะคะเพราะว่าแผ่นนาโนคริสตัลนะคะทำหน้าที่เหมือนกระจกในการสะท้อนคลื่นความถี่หรือคลื่นความร้อนจากตัวเราที่เป็น ความถี่ความร้อนที่เรามีกันอยู่ทุกๆคนนะคะเรามีความร้อนตราบที่ที่เรามีลมหายใจเราก็ยังเขาเรียกว่าเราก็จะมี คลื่นความร้อนออกจากตัวเราความร้อนเนี่ยค่ะมันคือแสงอินฟราเรดนั่นเองนะคะนี่ท่านบอกว่าวันนี้ถ้าเราพูดถึงตัวของ อ่าเอ่อ อะไรนะคะร่างกายของเซลล์ของเราเขาบอกในร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์ภายในเซลล์เออมันก็จะมีส่วนประกอบต่างๆมากมายและที่สำคัญท่านพูดว่าวันนี้ เอ่อการสื่อสารการส่งเออเขาเรียกว่าอะไรนะคะการส่งสื่อสัญญาเนี่ยมันใช้ระบบเรื่องของเส้นเออเหมือนเหมือนโทรศัพท์เลยเส้นใยแก้วนำแสงท่านบอกว่าเกิดจากอะไรเกิดจากร่างกายเราเนี่ยมีคอลลาเจนใช่ไหมคะแล้วคอลลาเจนเนี่ยเป็นเป็นเครื่องเป็นเรื่องของเออเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นเส้นใยคอลลาเจนในในในกล้ามเนื้อใน muscle ในเซลล์ของเราใช่ไหมคะและการส่งสัญญาณของของคลื่นเนี่ยค่ะมันทำหน้าที่ได้เร็วกว่าการส่งสัญญาณของระบบ ประสาทของเรานะคะเป็นร้อยเท่านะคะซึ่งยาเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆนะคะถ้าหลายท่านเคยได้ฟังเรื่องของการเอ่อความเร็วของคลื่นแสงในการส่งสัญญาณเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมนะคะเมื่อเราใช้แผ่นนาโนคริสตัลแปะบนจุด เมริเดียนหรือจุดที่เขาเรียกจุดฝังเข็มก็คือบริเวณหลังคอเราที่ ซี เจ็ด หรือใต้สะดือนั่นเองนะคะ ประสิทธิภาพของการทำงานของระบบที่เรียกว่าเส้นใยแก้วนำแสงเนี่ยมันจึงทำงานได้ทันทีนับแต่วินาทีแรกที่เรา ใช้แผ่นนาโนคริสตัล แปะไปบนร่างกายของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นตรงจุดเอ่อ ซี เจ็ด นะคะที่คอของเราหรือใต้สะดือหรือจุดที่เราโฟกัสที่เรามีปัญหาเช่นเรามีการอักเสบนะคะหรือเรามีบาดแผลแล้วยังโฟกัสให้บริเวณนั้นเนี่ยได้รับการกระตุ้นสเต็มเซลล์ได้ได้ดีขึ้นเพื่อมาเอ่อเอ่อเขาเรียกฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูอาการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นณจุดนั้นเนี่ยค่ะ การทำงานมันถึงเกิดขึ้นได้ในทันทีหลายคนสัมผัสได้ว่าเมื่อคุณแปะเมื่อคุณแปะแผ่นไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามีความอุ่นบริเวณแผ่นหรือบางคนสัมผัสถึงการสื่อสารของพลังงานที่มันวิ่งอยู่ในร่างกายอันนี้คือ ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นและหลังจากที่เราแผดไปแล้วเราเกิดการปฏิกิริยาของการส่งสัญญาณใช่ไหมคะเส้นใยนำแก้วในคอลลาเจนของเรานี่แหละค่ะมันส่งสัญญาณมันทำให้ระบบการทำงานฟังก์ชันของสมองการสื่อสารทำให้ปฏิกิริยาเคมีในร่างกายมันทำงานในทันทีเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดการรวมตัวของสาร นะคะสี่ตัวคืออะไรก็คือกรดอะมิโน amino acid สามตัวที่เรียกว่า จี เอช เค ไก G ไกซีน ฮิสทิดีน แล้วก็ไลซีน จับกับธาตุทองแดงที่มีอยู่ในร่างกายเกิดเป็นสารสำคัญตัวใหม่ที่เรียกว่า copper peptide นั่นเอง ซึ่งเราทราบกันแล้วว่า copper peptide มีประโยชน์มากมายนานับประการนะคะตั้งแต่ระดับ ให้พลังงานนะคะลงไปลึกถึงอะไรคะการย้อนกลับเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ที่ผิดปกติอย่างที่ยาเคยพูดไปนะคะในงานวิจัยหลายงานวิจัยที่เราเจอมาการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่ผิดปกติไปแล้วนะคะยาจะไม่บอกว่าเป็นเซลล์ที่ผิดปกติอะไรบ้างแต่ว่าเซลล์ที่ผิดปกตินะคะเป็นโรคบางอย่างที่ร้ายแรงเนี่ยค่ะ มันสามารถในงานวิจัยของ copper peptide นะคะไม่ใช่ของแผ่นนาโนของเรางานวิจัยของ copper peptide บอกว่าสามารถทำให้เซลล์ที่ผิดปกติเหล่านั้นนะคะย้อนกลับมาเป็นเซลล์ที่ปกติได้หรือ ในเซลล์ของปอดนะคะคนที่มีภาวะของปอดที่เสียหายอย่างรุนแรงเป็นโรคที่เอ่อเกี่ยวกับปอดก็สามารถฟื้นกลับเซลล์ของปอดได้เพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าหลายคนนะคะที่มีภาวะเอ่อเขาเรียกว่าเอ่ออะไรนะคะลองโควิดจากการที่เราติดเอ่อเชื้อโควิดแล้วเรามีภาวะของการหายใจไม่เต็มปอด เอ่อปอดถูกทำลายใช่ไหมคะมีพังผืดเยื่อหุ้มปอดเยื่อหุ้มปอดเยอะอะไรประมาณเออมัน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 ทำให้ถุงลมเนี่ยมันแฟบใช่ไหมคะการหายใจประสิทธิภาพอะไรเงี้ยมันจะไม่ดีขึ้นแต่เมื่อคุณแผ่นแผ่นนาโนคริสตัลไปแล้วนะคุณจะพบเลยว่าสมรรถนะของปอดของคุณจะดีขึ้นคุณหายใจได้เต็มปอดขึ้นอันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้จึงไม่แปลกเลยนะคะที่เรามีบุคคลมากมายนะคะอย่างเคสเอ่อที่ย่าฟังอีกเคสอีกเคสนึงนอกจากเคสของเอ่อท่านที่มาแชร์เรื่องของเอ่อที่พี่อ้อเล่านะคะว่ามีภาวะความเสื่อมของข้อเข่าจนกระทั่งเอ่อเข้าสู่กระบวนการการฉีดสเต็มเซลล์เข็มละสี่แสนแล้วก็เอ่อมีการซ้ำภายในสามเดือนและระหว่างที่ซ้ำยังต้องมีการ maintenance เดือนละประมาณ สามหมื่น คิดดูนะคะค่าใช้จ่าย และอีกเคสหนึ่งที่ย่าอยากแชร์ก็คือเคสของเอ่อเป็นวิชาชีพเดียวกับย่าเลยก็คือจบพยาบาลนะคะคุณจบพยาบาลแล้วก็เรียนต่อจนถึงปริญญาเอกในสาขาพยาบาลแล้วก็เรียนเวชศาสตร์ชะลอวัยและคนเราไม่พ้นนะคะเมื่อเราเอ่อไม่ว่าใครก็ตามเราจะไม่สามารถหลีกหนีปัญหาของความเสื่อมหรือความผิดปกติในร่างกายได้นะคะเคสเอ่อท่านนี้นะคะคุณพยาบาลท่านนี้ก็เป็นเอ่อจะบอกว่าลูคีเมียมะเร็งเม็ดเอ่อมะเร็งเม็ดเลือด ขาวนะคะ เอ่อแล้วก็ได้มารู้จัก แผ่น ของเรานะคะและ จากการที่ใช้แล้วเห็นผลลัพธ์นะคะก็มีการแบ่งปันไม่ได้ทำอะไรมากมายก็คือให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ให้พี่ชายใช้นะคะคุณแม่อายุแปดสิบคุณพ่ออายุแปดสิบห้ามีปัญหาความเสื่อมนะคะพี่ชายก็เป็นเบาหวานนะคะทุกอย่างอยู่ในกระบวนการของการดูแลทางการแพทย์หมดเลยแต่วันนี้คุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวดีขึ้นนะคะเธอบอกว่าวันนี้มันไม่มีอะไรที่จะมีความสุขเท่าเท่าที่เรายังสามารถดูแลคนที่เรารักได้และอยู่กับคนที่เรารักได้แม้กระทั่งตัวเราที่สามารถมีคุณภาพชีวิตเธอบอกว่าถ้าวันนี้เราลุกขึ้นมากินข้าวได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องเป็นที่พึ่งของคนอื่นคือความสุขความสุขที่สุดของชีวิตถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ถ้าเราทุกคนเข้าใจว่าเรากำลังอยู่กับ นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทำให้เซลล์ของเราคงความสมบูรณ์แข็งแรงนะคะทำให้ร่างกายเราสามารถ กินได้นอนหลับได้ดีไม่มีความเจ็บปวดจากภาวะความเสื่อมหรือภาวะของเอ่อการการงานต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือภาวะของโรคข้อโรคกระดูกหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดความเสื่อมความผิดปกติที่ทำให้เกิดเป็นเอ่อเรื้อรังหรือเฉียบพลันและภาวะเหล่านั้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นหลายคนบอกว่าเคยเป็นนิ้วล็อกแล้วมันหายไปโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมคะหลังจากที่ใช้แผ่นมาแล้วเนี่ยค่ะอันนี้คือประสบการณ์ที่โอ้โหมันเป็นอะไรที่เราประทับใจและเราได้ฟังทุกครั้งหรือการได้รับข่าวดีจาก คนในครอบครัวที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้ววันนี้เขาเหล่านั้นลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้จำเราได้อย่างที่บอกสมองจำอะไรไม่ได้แล้วแล้วกลับมาจำเราได้มันเป็นความสุขไหมคะและเรามาพูดคุยกันได้นะคะเอ่อมีความสุขร่วมกันและทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้เอ่อคุณภาพชีวิตดีอารมณ์แจ่มใสความสุขคืนกลับมาในครอบครัวนะคะยะก็อยากฝากนะคะเรื่องเล่าเช้านี้กับประสิทธิภาพของเอ่อเทคโนโลยีบนแผ่นนาโนคริสตัลนะคะของ LifeWave ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่อย่างที่บอกเป็นเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่สุดและเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในแนวหน้าทางวิทยาศาสตร์ซึ่งวันนี้ มีที่ LifeWave เท่านั้นที่ทำได้และราคาที่ทุกคนจับต้องได้ค่ะเราไม่ต้องจ่ายเงินหลักแสนหลักล้านเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของเรากลับมาราคาเพียงแค่หลักร้อยต่อวันนะคะคุณสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะมีความ balance มีความสุขในครอบครัวและมีความเขาเรียกว่า happy อะค่ะอารมณ์แจ่มใสเหมือนคุณเจี๊ยบนะคะก็ส่งต่อเรื่องเล่าเช้านี้ขอบคุณค่ะอาจารย์ขาคืนไมค์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็ <laughs> แชร์ประสบการณ์จบไปแล้วนะคะวันนี้กับหน้าที่ของการเล่าเรื่องเล่านะคะนานๆจะเข้ามาไลฟ์สดขอบคุณนะคะคนที่เข้ามาติดตามนะคะย่าอยากจะบอกว่าวันนี้ เรา เราอยู่กับเทคโนโลยีย่าเผอิญมีโอกาสได้รู้จักแผ่นกดจุดนะคะ X สามสิบเก้า ของบริษัท LifeWave โดยเพื่อนเป็นคนแนะนำและหลังจากนั้นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีที่ย่าได้อยู่ได้เปลี่ยนชีวิตของย่าไปเยอะนะคะจากที่มีปัญหาสุขภาพค่อนข้างเยอะวันนี้เราได้เป็นคนใหม่เรามีวัยที่กลับมาย้อนวัยได้ สิบถึงยี่สิบ ปีจริงตามที่งานวิจัยบอกนะคะเพียงแค่คุณแปะหกสัปดาห์เท่านั้นหลอดเลือดคุณจะอ่อนเยาว์ลงสองปีถ้าคุณแปะต่อเนื่องถึงหกเดือนคุณจะมีสมรรถนะหลอดเลือดนะคะหัวใจหลอดเลือดสมรรถนะต่างๆย้อน เอ่อเขาเรียกย้อนวัยย้อนเยาว์กลับมาสู่สภาวะของเอ่อความที่แข็งแรงถึงแปดปีนะคะและที่สำคัญวันนี้ค่ะทุกอย่างนะคะมีผลลัพธ์นะคะเอ่อบริษัทเปิดมาในเมืองไทยหนึ่งปีนะคะเรามีเอ่อ user ผู้ที่ใช้เป็น member มากว่าเกือบ สองหมื่น รหัส นะคะบริษัทจัดจำหน่ายโดยผ่านตัวแทนนะคะที่เป็นผู้แนะนำบอกเล่านะคะวันนี้คุณอาจจะเข้ามาในฐานะของการเป็นผู้ใช้รู้จักนะคะมีช่องทางมากมายหลายท่านอาจจะส่งลิงก์หรือได้รู้จักคำว่า X สามสิบเก้า ไม่อยากให้ปฏิเสธอยากให้รับฟังนะคะอยากให้ลองดูข้อมูลเพราะวันนี้คนในครอบครัวของคุณกำลังอาจจะรอความหวังกำลังรอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะย่าก็อยากฝากนะคะ แชร์ข้อมูลวันนี้ในไลฟ์สดของเฟซนะคะซึ่งโอ้เป็นอะไรที่ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะวันนี้ก็ขอไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสมีเวลาจังหวะดีๆจะเข้ามาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ